สวัสดีด้วยนะครับพบกับ FBF GAG Thailand กันนะครับ
ผี
วันนี้เราก็อยู่กับ Left 4 Dead ครับ part ที่ 11ครับ
ฮะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
part ที่11แม่งเฟลไปกี่รอบสามรอบ
มาครับ
ไม่ดังไม่ดัง
สามรอบสามรอบ
อะไรวะ
จะเล่นไม่เล่น
มีปัญหา
ไม่มัน
จะไปก็ไป
แม่งตลอดเลย
จะรักครับโอเคโอเคไปครับ
ไปก็เปิด
โอ้ยเยี่ยมึงใส่กูใส่
ใครยิง
ไปครับไปครับ
ไปครับไปไปไป
เฮ้ยมันบอกว่านั่งแล้วมันยิงได้แม่นขึ้นเว้ย
โค้นโค้นโค้น
อย่าไปเก็บไว้เออ
รอ
ปกติผี
นั่งแล้วยิงแม่นขึ้น
เออใช่เลย
ปกติผีมันจะนี่ไม่กันไม่ใช่หรอมันจะกัดไม่ใช่หรอวะ
ผีมันกระทืบครับ
ผีแม่งกระทืบคน
แม่ง
ผีมันสายมาเฟีย
มันแมนมาก
มันสายมาเฟียมา ยิงยิงยิง
ยิงมั่วละ
ยิงยิงดิ
reload ดิ
โอ้ยเหี้ยดิ
reload เดิอืม
มาไม่ทันไงเลย
โดดถอยหลังท่าเทมาก เอา
เฮ้ยวิท
นึกว่าจะพ้นละ
เฮ้ยวิท
ลองวิทนะครับ
Hunter อยู่ไหน
ที่เป็นไฟแล้วโดดได้เนี่ย
มันเยอะจังวะ
แป๊บนึงครับ reload อยู่ครับ
เฮ้ยหาวิทดิ หาวิทดิ
ปิดไฟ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 ครับ
ปิดไฟแล้วเดินหา
ครับปิดไฟ
เฮ้ยกูเจอแล้วเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
จะบุ้มเมื่อ
หลังประตูไม่เห็นยัง
เห็นไรเร็วเร็วเร็วบอบอบอบ
เฮ้ย Smoker ช่วยกูด้วยฟอส เอายิงทำไมเดี๋ยวตาย
ใครยิงวะเฮ้ยโอ
มันเห็นเว้ย้
ยใครยิงวะ
มันเห็นเว้ย
ฮะ
ถ้ามันเห็นใครมึงก็ฟันเลยนะเว้ย
กูเปล่านะ
มัน ใครแม่งมันไม่มองไอ้ตาไอ้ตามึงหามันปะ
เออไอตาแม่งเข้าไปเนาะเข้าไปมองไอ้
เออ ถ้ามันเจอใครมันเอาไปฟันทั่วเลยเว้ย
เนี่ย ดูนมวิทอะดูนมวิทอะ
มึง ดูนมมิดแม่งหื่นอะ
เปล่ามันฟันเดียวตาย
เขาตกเรือแล้วลงไปนอนนะฮะ
เดี๋ยวช่วยตัวเองก่อนแป๊บนึงครับ วันนี้เราเล่นแบบสบายๆอะ
สเปซี่
เราไม่ต้องรีบ
เป็นแบบสเปซี่ครับครูเชลไลสอน เปิดให้พูดภาษาอังกฤษบ้าง
เฮ้ย อย่าเผยแพร่ชื่อนี้ออกมาสู่สาธารณชนสิครับ
ทำไมครับ
บาย
เดี๋ยวเขารู้
มันจะรู้อะไรนักหนา
ใครจะเอาลูกซองกลบ้างเนี่ยตรงเนี้ย
มี
ที่สองกลมันไม่ดีนะเว้ยไม่นอนไม่หลับไม่กลเดียว
ไม่เกี่ยวเฮ้ยแทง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  เฮ้ยแทงแทงฟิวฟิวแทงแทงแทง
แทงเหรอมึงแทงใช่ป่ะกู
เร็วๆไอ้เหี้ย
แทงแทง
จะรีบเล่น
carry มึงแทง
เนี่ยแทงเนี่ยแทง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตาเนี่ยเครื่องบินเจ็ตมึงอะมาแล้วเร็ว ไปร้าน
มองคำซื้อมา
มองทำ ทักเสร็จไม่ยิมมันส่ง ทหารอากาศมา
อย่าเพิ่งเปิดประตูนะครับรอผมก่อน
เครื่องบินเจ็ตมึงส่งมาได้ไงวะเนี่ยมึงรอดได้ไงวะตานะ ที่เนงทำนะมึงรอดได้ไงครับ
เอากระสุนไฟไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเอากระสุนไฟก่อนวางกระสุนไฟอยู่นี่
เปิดนะ
กระสุนไฟเอากระสุนไฟก่อน
เปิด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวไม่พร้อม ใครมันตีกูวะ
เอากระสุนไฟก่อน อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
มันเป็นตัวกลางนี่หว่า
เปิดเบาๆนะเปิดเบาๆ
เปิดเลยเปิด
เดี๋ยวกูเปิดเบาๆให้ไปยังเบาๆเอ้ยเปิดเบาๆเลย
เปิดแล้วรีบวิ่งรีบวิ่งลงไปเลยรีบวิ่ง
เละ
วิ่งลงไปเลยวิ่งไปไอ้ยกูเปิดแล้ว
วิ่งตรง hunter hunter hunter
ไหนโดน hunter แม่งตัวโค้ดไม่ใช่
เอาเหรอ
เออตัวโค้ดอันนี้มันจะมีตัวโค้ด
Hunter เอาเหรอ ไปต่อเลย
เฮ้ยอ๋อไอ้ตกใจ
เฮ้ยมาเร็ววิ่งมาไอ้มองคำลงมา
<laughs> มองคำเครื่อง
โมครับไอ้
มองคำเสียดายเครื่องบิน มองคำเขาเสียดายเครื่องบิน
ไปเร็วไปเร็ว
ไอ้เหี้ยกูกดปืนผิด
ไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน
จุ๊บ
เอาสไนมาทำกลวยเลยไหมเนี่ย
มีระเบิดอีกเอาไปอีกอัน
ไอ้บอม เปิดไฟก่อนเฮ้ย
ไฟดีเออ
แทงเว้ย
เฮ้ยเลื่อยไฟฟ้า
เฮ้ยพาย
เฮ้ยแกเน็ตเลเซอร์อุ้ยเฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
ไหนวะ cursor
เลเซอร์เฮียไม่ใช่เลเซอร์
เลสไซส์
เฮ้ยมียาด้วย
เป่ายาครับใครใช้เลย
เฮ้ยให้แบงค์นี่ให้แบงค์ให้แบงค์ ไม่เอาเฮ้ยอีโบกากไม่เอา
ไอ้มันตบกูเลยเฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ทันแกบ้างมั้งเนาะ
ตัวโคนมาตัวโคนมา ไม่รู้เรียกอะไรมัน แบบนมข้นทะลุกำแพงอะ
มันต้องไปตรงนี้เว้ยกูรู้ละตรงไหน
เออ ทำไมมันมืดจังวะเปิดไฟดิ เออรู้แล้วทำไมมันมืด กูลืมเปิดไฟ
เฮ้ย
ลงมามาลงมาลงมาเลย
อู้
ตรงนี้มีของด้วย
มีอะไร
Hunter Hunter
โอ้โหกูโดน
ใครโดน hunter ใครโดน hunter
ผมโดนครับ
เออโอ้ยอยู่
<laughs> อะไรก็กู อะไรก็กูสองอะ
เอาดิครับเอาดิครับเออ
กินยาก่อนครับ
เร็ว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 
เร็วๆครับเร็วๆนำไปครับมองคำทำไมต้องให้มองคำนำวะ
บุรินไอเคนำเอง
ไปเร็วไปต่อเร็ว
ใครรู้ทางนำครับ
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดรู้
ไอเฮียกูบอกกูจะรู้นี่บ้าน
เฮปปี้ดาตี้
บอยรู้เฉยว่าบ้าน
รอด้วย
เฮ้ยแทง
แทงมา
ตรงนี้ไง
อู้แทง
แอบห้องน้ำด้วยไม่แอบห้องน้ำไม่แอบ
แอบด่าเลยสัตว์
แหละสัตว์ม้าดีม้า
ตีแม่งเลยตีแม่งตีแม่งเลย
ยิงเออใช้ขวานฟัน
เออใช้อาวุธประชิดใช้อาวุธประชิด
แทงว่ะ เออแทงมันแทงอุปกิต
ใช้อาวุธประชิด
ตีแล้วตีอยู่ตายแล้วคนไหวไอ้เหี้ยแบงค์ก็ตายแล้ว
ตายแล้ว แบงค์อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ก่อนแล้วกันกันให้หน่อย
อันอยู่ช่วยยิงอยู่ support
ไปต่อเลยบ้าต่อเลย
ช่วยก่อน
แหม
พ่นโคลนใส่หน้ากูมองไม่เห็น ยิงไว้ก่อน
มาดิวิ่งมาดิ
เฮ้ยมึงไปไหนกันเนี่ยมานี่มาทางนี้
ช่วยด้วยอ้อ
แบงค์มึงติดเลย
อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วย
ดูแล้วกูช่วยอยู่ เออเดี๋ยวเกือบ
มา
ทำไมตากล้องต้องโดนตลอดวะ
มึงก็มึงเป็นตากล้องไง
เออเจริญแล้ว
เนี่ยห้องน้ำที่กูแอบ
ไปเร็ว ไป
ทางไหนวะ
เฮ้ยไปบ้านนั้นบ้านนั้นมีของเยอะขึ้นไปอยู่บนหลังคาก่อนเดี๋ยวซอมบี้มันมาเยอะ
เหรอ
อืม
ของเยอะคือซอมบี้ใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เออ นี่มึงแช่งใช่ไหมเนี่ย
เปล่ากูพูด
กูอยู่บนหลังคาแล้ว
Build these houses underwater?
เอ้ยเก็บของมาให้หมดเลยข้างล่าง
Battles here.
ปืนนะปืน
เฮ้ยเดี๋ยวผม
เอ้ยมันมีระเบิดติดๆอยู่
เปิดติดๆเหรอ
มีระเบิดติดๆเว้ยระเบิดติด
ชื่อแม่งโคตรโบราณอ่ะ นี่ชวาต้า
Hey, some guns here.
ไอ้ชวาต้านั่นมันสไนนี่วะ นี่โมโลทอฟ
ขึ้นอยู่บนหลังคาเลย
โมโลทอฟครับโมโลทอฟ
หรือจะไปเลยก็ได้มั้ง
ๆเอาอยู่บนหลังคา บนหลังคาบนหลังคาไป
ตรงไหนวะ
มานี่นี่นี่เอามานี่มานี่ไม่ต้องขึ้นไปบนหลังคาแล้วมานี่
ไปต่อเลยเหรอ
ต่อเลยครับต่อเลย
จ็อกกี้มาเว้ย
ข้างหลังกูข้างหลังไปไง
โอ้ ย
ผมฟันเอง
Buck says he takes another
กูเย็ด
มาขึ้นรถเนี่ยมา ตรงนี้ตรงนี้
เป็นเลยเย็ด
เฮ้ยปืน AK AK
อ๋อนี่ไงสไน
แล้วปิดไฟด้วย
ชวาต้าก็มีชวาต้า
เฮ้ยนี่ไงให้กล่องไอ้แบงค์
Grabbing some frag rounds.
วางนี้วาง
ซอมบี้เต็มเลย
ไอ้มากล่องนี่
Oh, yes. Oh, cool.
โอ้เย่
ปืน
Everybody grab a weapon.
ปะ
ไป ใครบาโมท็อกวะ
ประหยัดหน่อยครับประหยัด
กูเองอะ
Throwing a Molotov.
โอ้ยเย็นร้อน
ใช้ชวาต้าเอา
เออ
นี่โคนฟัน
ไอ้ Boomer อยู่ไหนวะ
นู่นหลัง
เออ
โอ้เนี่ยโหยเกือบได้ไงวะเนี่ย
อูลินเฮดล็อกโดนเหรอ
เห็ดล็อกแม่งกูอาคี
เอาอาเคหรือเฮดล็อกมันต่างกันไหมเนี่ย
ต่างกันสัตว์อะต่างกันเยอะ
Stop that shit.
ตรงไหนวะตรงไหนต่อ
ไปไหนเนี่ย นี่
ลงข้างล่างมาหรือไปไหนวะไปนี้มานี่
บางนี้ไหมอะ
นี่
นี่ประตูอยู่นี่ครับ เอาอะไรกูมากมายวะสัตว์
หาหรอ
มาแล้วครับ
เอาละครับ
เอ้ย
โดกองพยาบาลก่อน
I'm starting to like you guys.
เปิด
เอาละครับ See you again Saturday เจอปืนครับคุณฟอร์ดบอกลาบอกลาบอกลา
แล้ว ลาครับเนตบอกลาแล้ว
จิบจิบ
มองคำมองคำมองคำ
จี๊บจี๊บจี๊บ